โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูทีนี้กับรถ GT ง่ายนิดนึงนะครับเรามาดูฟังก์ชันตัวนี้ก่อน นะครับ กรณีนี้เราดูที่รถนะครับ ผมจะจำลองให้เกิดปัญหาขึ้นแล้วก็เป็นตัวบอกอะไรบางอย่าง ผมดึงรหัสตัวนี้นะฮะ ดึงรหัสออก 2-3 ชุดเลย แล้วผมก็ทำการเปิดกุญแจ แล้วก็สตาร์ทก่อน นะครับรถวิ่งได้นะ แล้วผมปิดกุญแจ แล้วผมเปิดกุญแจครับมาดูที่ตัวนี้ฮะ ติดหนึ่ง แช่หนึ่งซอย5 15นะครับ อะไรวะเนี่ย แช่2ซอย7นะ ตัวแรก15นะครับตัวที่2เท่าไหร่เนี่ย27 28 28นะครับก็เปิดตารางดูนะครับ15ก็คือ
8 8ครับ
15 TP
ตัวจับตำแหน่งเร่งนะครับแล้ว28ล่ะ
28 ตัวกดจับอุณหภูมิน้ำมันเครื่องหรือน้ำมันหล่อเย็นหรือน้ำหล่อเย็น
อุณหภูมิเครื่องยนต์นั่นเอง นะครับก็ตรงเดี๋ยวทีนี้อาจารย์ให้สังเกตว่าเฮ้ยเมื่อกี้อาจารย์ล้วงไปดูที่เซ็นเซอร์ตัวนี้นะก็คือเซ็นเซอร์หรือเร่งครับ เอ๊ะแต่ทำไมมันขึ้น TP ตัวเดียวอ่ะ อุณหภูมิอากาศเข้ากับ ความดันมันไม่ขึ้นใช่ไหมก็เพราะนี่ไง รถ GT คันนี้เนี่ยก็มีลักษณะการทำงานแบบ Honda สเต็ป 4นั่นเอง คือมีเซ็นเซอร์ตัวเดียว คือ TP ตัวเดียวนะครับโอเคนะได้เห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้ว ทีนี้เรามาดูกันที่เจ้าตัวดอคเตอร์ครับมาดูตรงนี้ใกล้ๆเลยครับ ผมก็จะเริ่มก่อนเลยนะครับตอนนี้ปัญหาปัจจุบันผมยังไม่ได้แก้เนาะผมจะเข้าไปที่ Monitoring แล้วผมก็เปิดกุญแจปั๊บขึ้นนะครับ เห็นไหม ECT ติดลบ20ดูผิดปกติได้ใช่ไหม ใช่ไหม แล้วผมก็เลื่อนไปเรื่อยๆ ตรงนี้ครับผมต้องการเห็นตรงนี้ครับ no found code ก็คือ2 แล้วมันก็คือโค้ดคือ15กับ28ดังนั้นสิ่งที่อาจารย์ต้องการบอกให้รู้คือสิ่งที่เราเห็นตอนนี้ใน Monitoring คือ ปัญหามันโชว์มี2ตัวและเป็น15และ28นั่นหมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องไปอ่านเราดูจากดร.ได้เลย ทีนี้คำถามคือถ้าเป็นของ Honda เนี่ยเวลาขึ้นโค้ดเนี่ย มันตอบไม่ได้ว่าเป็นอดีตหรือปัจจุบัน ต้องไปดูที่เรือนไมล์ด้วยว่าถ้าเรือนไมล์ขึ้นแล้วตรงกับที่ด็อกเตอร์แสดงว่าเป็นปัจจุบัน ถ้าที่ด็อกเตอร์ขึ้นแต่ที่เรือนไมล์ไม่ขึ้นแสดงว่าเป็น อดีตแต่ก็ไม่แน่อีก ถ้ามัน บางทีหลอดมันมีปัญหาก็ยุ่งยากอีกนะครับทีนี้อาจารย์อยากให้เห็นว่าจริงๆแล้วตัวนี้มันเป็นอดีตปัจจุบัน หรือปัจจุบันอย่างเดียวถูกไหมเพราะตอนนี้แน่นอนคือปัจจุบันแน่นอนตอนนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะปิดกุญแจนะฮะปิดกุญแจแล้วผมลองเสียบเข้าไปเนาะผมเสียบแก้ปัญหานะครับผมจะเสียบแล้ว ผมเสียบเซนเซอร์กลับเข้าไป เห็นนี่แหละ โอเค เสียบเซนเซอร์เข้าไปแล้วนะ ผมก็จะเปิดกุญแจใหม่ แล้วผมก็จะออกจากด็อกเตอร์ไปใหม่ครับเข้ามาที่ monitoring ใหม่ เดี๋ยวเราก็จะได้รู้แล้วครับว่า เรา เห็นไหมอุณหภูมิเปลี่ยนละจาก -20 เป็น 40 ใช่ไหม แล้วเราก็ไปที่ ตัวที่ no found code เป็น0ครับ found code ก็เป็น0ครับหมายความว่า ในส่วนของ monitoring เนี่ย รถ Yamaha สามารถบอกระบุชัดเจนว่าเป็นปัญหา ปัจจุบันเท่านั้น ชัดเจนไหม ในส่วน monitoring นะคือปัญหาปัจจุบันลบได้ด้วยการ แก้ไขครับผมยังไม่ได้ใช้ด็อกเตอร์เลยถูกไหมก็ลบได้โดยการปิดกุญแจเปิดกุญแจมันก็หายแล้ว ไม่ต้องไปแก้ไขอะไรแต่ต้องแก้ไขก่อนนะ แต่มันถูกแปลสภาพกลายเป็นปัญหาในอดีตคำถามอยู่ไหน ก็ออกไปครับผมใช้เห็นครับไปที่ analysis กดเข้าไป แล้วก็เปิดกุญแจเอามันเปิดกุญแจอยู่แล้ว เอาใหม่นะครับ เดี๋ยวก็ไปที่ analysis นะครับ วิธีเข้าง่ายๆคือกดไปก่อนนะครับ แล้วค่อยเปิดกุญแจ ขึ้นแล้ว เรามาดูนะครับว่าจริงอย่างที่ผมบอกไหม เห็นไหมครับ
15 20
15 28นี่คืออดีต
อืม
งั้นเวลาดูใน Analysis คืออดีตโอเคนะครับ แล้วถ้าเราต้องการเคลียร์ นี่แหละครับ Clear Story 2ตัวนี้เรากดเลยครับ เคลียร์เป็น0เราวนครับตรงนี้ระวังดีนะดอคเตอร์นะ มีแต่ถอยเดินหน้าอย่างเดียวห้ามถอยหลังนะครับถอยหลังออกเลยนะปึ๊บก็ ไปเรื่อยๆใน Yamaha นะครับ วนไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาที่ RS Story นะครับ เป็น0แล้วครับ แล้วก็ไม่ต้องเคลียร์ครับเพราะเคลียร์ไปแล้ว โอเคครับ อันนี้สิ่งที่อาจารย์อยากจะบอกให้ในคลิปนี้เห็นก็คือว่า ถ้าเป็นรถจักรยานยนต์ Yamaha ด็อกเตอร์เนี่ย มัน แยกออกไปเลยนะปัจจุบันกับอดีตนะไม่เหมือน Honda นะ Honda แยกไม่ออกต้องไปดูที่หน้าปัดควบคู่ไปด้วยว่ามันเป็นปัจจุบันหรืออดีตกับตัวเลขที่โชว์บนด็อกเตอร์ใช่ไหม แต่ถ้าเป็นของ Yamaha เนี่ย อดีตกับปัจจุบันแยกเลยถ้าปัจจุบันอยู่ที่ Monitoring ถ้าเป็นอดีตอยู่ที่ Analysis และ Monitoring ไม่จำเป็นต้องลบเพราะอะไรครับ ถ้าเป็นปัญหาปัจจุบันถ้าคุณแก้แล้วมันก็ลบโดยการปิดกุญแจเปิดกุญแจจบแล้ว แต่ พอไปส่วนของ Analysis มันจึงจำเป็นต้องลบ เพราะมันมีปัญหาในอดีตต้องเคลียร์ มันก็ย้อนกลับมาที่อาจารย์บอกเสมอว่าเวลาจะใช้ฟังก์ชันของ Yamaha เนี่ยตั้งสติก่อน เวลาจะอ่านค่าอะไรต่างๆเนี่ยพยายามอ่านที่ Monitoring แต่เวลาจะลบข้อมูลเวลาจะเซต ISCV เวลาจะ test อุปกรณ์หัวฉีดอะไรพวกนี้ test ไฟหน้า test ISCV เนี่ย ให้ไป test ที่ Analysis ใช่เหรอ test ที่ Analysis เหรอ โอเคนะครับ เนี่ยต้องดูให้ดีต้องเข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจจะงง นะครับเวลาอ่าน Monitoring เวลาจะ test เวลาจะลบ นะครับเวลาจะดูปัญหาในอดีตให้ไปดูที่ Analysis เวลาจะดูปัจจุบันเวลาจะดูว่า ค่าต่างๆเนี่ยอย่างเช่นค่า TP เนี่ย ถ้าเราไปเผลอไปดูในช่องของ Analysis ยุ่งเลย เพราะอะไรครับเราจะเข้าใจผิดว่าทำไมมันไม่อยู่ศูนย์นะครับแล้วก็นี่เป็นตัวอย่างอันหนึ่งว่า เทคโนโลยีของ Honda เองหรือเทคโนโลยีของอะไรก็ไม่รู้แหละอย่าไปบอกของ Honda ดีกว่าเป็นของใครก็แล้วแต่ มันก็อาจจะถูกนำเชื่อมโยงมาให้เราต้องไปเจอพบเจอได้อย่างรถคันนี้มันก็ขึ้นรหัส15ตัวเดียวตอนนี้ผมดึงเซ็นเซอร์หลักแล้วเพราะอะไรฮะมันก็มี TP ตัวเดียวเหมือนกัน นะครับเพียงแต่ว่ามันจะมีโหมดไหม มันจะมี LTF ไหมมันจะมี STF ไหมอันนี้เราก็ไม่รู้นะครับเท่าที่เรามีความรู้ตอนนี้มันยังไม่เห็น นะครับแต่มันก็มีค่าออกซิเจนแน่นอนหลักการทำงานก็มีออกซิเจนในการชดเชยอยู่แล้ว นะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ พรุ่งนี้ก็ไปเจอกันต่อในงานต่อไปนะครับโอเคครับ